วันนี้ยังอยู่บทที่3นะครับ สัปดาห์หน้าจะขึ้นบท4แล้วนะครับ ดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ครึ่งแรกผมจะทำให้ดูก่อนนะส่วนครึ่งหลังของโจทย์อ่ะเดี๋ยวจะให้ทำกันเองนะครับให้แบ่งกลุ่มทำกันเองนะแล้วก็ออกมาเฉลยให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ลองดูโจทย์นะ พร้อมยังครับ พร้อมยัง เขาบอกว่ามีสารทำงาน R134A นะครับ สถานะเนี่ยอยู่ที่นี่นะ saturated vapor นะครับเป็นไออิ่มตัว 50 องศา บอกว่ามัน ปริมาตรมันเปลี่ยนที่อุณหภูมิคงที่นะครับ ให้หาความดัน ใหม่ แล้วก็ค่าคุณภาพถ้ามันเป็นอิ่มตัวนะ ในเมื่อปริมาตรมันเพิ่มขึ้น2เท่านะครับ แล้วก็ บอกว่า ให้ repeat the problem คือให้ทำปัญหาเดิมซ้ำอ่ะ กรณีที่ ปริมาตรเนี่ยมันลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของปริมาตร แรก นะครับ เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทำเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวครึ่งแรกนี่ทำด้วยกันก่อน อันนี้เขาก็ให้ข้อมูลมาแค่นี้แหละนะครับ ภาชนะมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นถังเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นถังหรือเป็นลูกสูบหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาอย่าง คือปริมาตรมันมาเป็นถังเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จริงๆเราก็ไม่ต้องแคร์อะไรคือ คุณจะวาดลักษณะของ มวลก้อนนี้เป็นยังไงก็ได้อะเพราะว่า จากการอ่านโจทย์เนี่ยมันก็เหมือนกับเราติดตามพฤติกรรมของมวลอยู่ก้อนนึงมันก็คือเป็นมวลควบคุมเป็นระบบปิดอะเอาจริงๆ รูปร่างมันจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องแคร์อะไรผมก็เลยจะทำอย่างนี้นะ ผมก็จะวาดรูปเป็นแบบ เป็น free form อะคือเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แหละ สมมุติผมอาจจะวาดรูปเป็นขยักขยักแบบนี้นะสมมุติว่ามันเป็นมวลอยู่ก้อนหนึ่งอะทรงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่า สำหรับโจทย์ครึ่งแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดปริมาตรมัน เพิ่มขึ้น2เท่าอ่ะ ความดันจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ quality จะเป็นเท่าไหร่ถ้ามันเป็นอิ่มตัวนะ ก็ ลองดู อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ สมมุติว่าปริมาตรมันเพิ่มขึ้น2เท่าทรงอะไรมันอาจจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ เรา ให้ก้อน R134A อันนี้เป็นระบบของเราเนอะเราก็ตี ขอบเขตของระบบเรานะครับตี continuum เนาะตี system boundary เอาไว้นะครับ นะ ก็เท่ากับว่าเราติดตามมวลก้อนเดิมเนาะแต่ปริมาตรมันขยายขึ้น นะครับเราก็วาดรูปให้มันสื่อความคิดเราไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นสภาวะเริ่มต้นอันนี้อาจจะเป็นสภาวะที่2อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เริ่ม ใส่ข้อมูลลงไปนะครับว่ามันมี ข้อมูลอะไรที่โจทย์ให้มาบ้างนะครับ สภาวะที่1เนี่ยเขาบอกเราว่ามันเป็น มีอุณหภูมิ50องศาใช่ไหมแล้วก็เป็นไออิ่มตัวใช่ไหม อันนี้ถือว่า เขาบอกคุณสมบัติมาครบ2ค่าหรือยัง จำได้อยู่ไหม ที่เราคุยว่าในทาง thermodynamic เนี่ยเราต้องรู้คุณสมบัติ2ค่าใช่ไหมเราถึงจะรู้ค่าอื่นทั้งหมดใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่า2หรือยัง สมมุติถ้าเราวาด PV diagram TV diagram อย่างเงี้ยข้อมูล2อันเนี้ยเราจิ้มจุดลงไปบนกราฟได้ยัง ได้ยัง อ้าวเมื่อกี้ยังพยักหน้าอยู่เลย จิ้มจุดลงไปได้ยัง คิดว่าได้ยัง นึกภาพตามนะ สมมุติถ้าผมวาดเร็วๆนะเดี๋ยวจะวาดดีๆตอนท้ายอีกทีนะ สมมุติเป็น TV diagram ก่อนแล้วกันนะมีเส้นความดันคงที่อย่างนี้ใช่ไหม ถูกไหม แล้วก็อุณหภูมิ50องศาใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเปิดตาราง thermo ของ R134A ใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะรู้ว่าไอ้ความดันตรงนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ปะ ถูกไหมมันจะมีเส้นความดันอิ่มตัวอยู่เส้นหนึ่งใช่ไหมเราก็เขียนได้นะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเป็นไออิ่มตัวใช่ไหม จุดลงไปได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน ไออิ่มตัวจุดได้ไหม ไออิ่มตัวต้องอยู่บนเส้นนี้ใช่ไหม ถูกไหมครับแล้วก็อุณหภูมิ50ใช่ไหม ถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็จุดได้ใช่ไหมจุดตรงเนี้ยได้ใช่ปะ ถูกไหม ก็แปลว่าไอ้สองค่าที่เขาให้มาเนี่ยมันพอแล้วนะ คือถ้าคุณจุดลงไปได้เมื่อไหร่แปลว่ามันใช่แล้วล่ะ โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาบอกอุณหภูมิ50แล้วให้ความดันอิ่มตัวมาด้วยเนี่ยก็เหมือนที่เราคุยกันตอนต้มน้ำอ่ะ นึกออกไหม แต่อย่างนั้นเราเปิดตาราง thermo แบบเร็วๆเลยนะ อันนี้เป็น อะไรนะ R134A ใช่ไหม ตาราง thermo อ้าว R134A ตารางอิ่มตัวเราก็เปิดตารางอิ่มตัวนะครับ อันนี้นะเป็น R134A อิ่มตัวนะครับ50องศาใช่ไหม อยู่นี่นะครับ ความดันอิ่มตัวของมันคือ 1318.1 นะสมมติผมก็กลับไปวาดรูปนะ สมมติตรงนี้เป็น 1318.1 อย่างนี้นะ ถ้าเกิดผมบอกว่า สภาวะของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราบอกว่าสภาวะของเราเนี่ยนะเป็น R134A นะที่อุณหภูมิ50องศานะที่ความดัน 1318.1 กิโลปาสคาลอย่างเงี้ย ถามว่าอันนี้คือถือว่าเรารู้คุณสมบัติครบ2ค่าหรือยัง รู้ว่าอุณหภูมิ50รู้ว่าความดันเป็น 1318.1 กิโลปาสคาลอย่างเงี้ย ถือว่าเรารู้คุณสมบัติครบ2ค่าหรือยัง หน้าตามันคือ2ค่านะแล้วของจริงเนี่ยมันคือ2ค่าหรือเปล่า ถามว่าคุณจุดลงไปได้ไหม ว่าความดัน1318กิโลปาสคาลความดัน50อ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ จุดได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เพราะ มันเป็นไปได้ตลอดเส้นนี้เลยใช่ป่ะ ถูกไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์บอกว่าความดัน1318กิโลปาสคาลอุณหภูมิ50องศา อย่างเงี้ย ไม่นับว่าเป็นคุณสมบัติ2ค่านะ โอเคไหมเพราะว่าที่จังหวะอิ่มตัวที่จังหวะกำลังเปลี่ยนสถานะเนี่ยความดันกับอุณหภูมิอิ่มตัวเนี่ย เขาเรียกว่ามันไม่เป็นอิสระต่อกันนะครับ รู้ค่าหนึ่งจะรู้อีกค่าหนึ่งโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นมันจะนับเป็นแค่หนึ่งคุณสมบัติเนาะ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจปะครับ ไอ้ที่เราตอบว่ารู้คุณไอ้ที่เราบอกว่ารู้คุณสมบัติสองค่ารู้ค่าอื่นทั้งหมดเนี่ย สองค่านั้นต้องเป็นอิสระต่อกันด้วยนะ แต่ว่าถ้าจะเป็นจังหวะอิ่มตัวเนี่ย ถ้าเราบอกอุณหภูมิและความดันมาคู่กันเนี่ยไม่มีความหมาย โอเคป่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นจังหวะอิ่มตัวใช่ป่ะ เราบอกว่าอุณหภูมิ50อ่ะความดันมันก็คือ1318โดยอัตโนมัติเรารู้อยู่แล้ว ถ้าโจทย์บอกมาว่าเฮ้ยที่ความดัน50เฮ้ยที่ความดัน1318อุณหภูมิ50อย่างเงี้ย มันคือซ้ำซ้อนอ่ะมันนับเป็นแค่หนึ่ง อย่างนี้ get ไหม เรียน static อย่าง เรียนกลศาสตร์หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณจะไปเจอคำว่า redundant อ่ะ นะไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น redundant คือรู้สองก็เหมือนรู้หนึ่งอ่ะ คือมันซ้ำซ้อนกันอ่ะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวิธีดูว่ารู้คุณสมบัติครบสองค่าหรือยังก็ลองนึกดูว่า มันสามารถจุดลงไปบน PV TV diagram ได้หรือเปล่า ถ้ามันจุดไม่ได้ก็แปลว่ายังไม่ใช่ โอเคไหมครับแต่ตอนนี้โจทย์ให้มาก็คือ อุณหภูมิ50โอเคก็แนวนี้ เป็นไออิ่มตัวก็ต้องวิ่งบนเส้นไออิ่มตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันระบุจุดตัดได้ใช่ป่ะเพราะว่าอันนี้ครบสองค่าแล้ว โอเคไหม หรือเปลี่ยนใหม่นะถ้าเกิดโจทย์มันบอกว่าเป็นของผสมอิ่มตัวที่มีค่า x เท่ากับ 0.7 อย่างเงี้ยจุดได้ไหม R134A อุณหภูมิ50ค่าคุณภาพ 0.7 จุดได้ไหม จุดได้ไหม ได้ไหม อุณหภูมิ50คืออยู่บนเส้นแนวนอนนี้ใช่ไหม คุณภาพ 0.7 ค่า x 0.7 อยู่ตรงไหนอ่ะ เราก็ตั้งต้นที่ของเหลวอิ่มตัวเป็น0ใช่ไหม ไออิ่มตัวเป็น1ใช่ไหมค่า x มันไล่แบบนี้ใช่ไหมครับจำค่า x ได้ไหมเนี่ย สัดส่วนโดยมวลของส่วนที่เป็น I หารด้วยมวลทั้งหมดของของผสมใช่ป่ะ ที่ตอนเริ่มต้นตรงนี้ เป็นของเหลวอิ่มตัวใช่ไหมยังไม่มี I สักนิดเลยอันนี้ x เป็น0ใช่ป่ะ แต่พอมันเริ่มเดือดใช่ไหมเริ่มมี I แยกออกมาจากของเหลวอันนี้จะเริ่มมีค่า x แล้วใช่ไหม x มันจะเริ่มเป็น 0.1 0.2 อะไรเงี้ยนะไล่ไปเรื่อย 10% 20% เงี้ยไล่ไปเรื่อยมาถึงตรงกลางก็ x เป็น 0.5 หรือว่า 50% ใช่ป่ะ ไปจนสุดอันนี้เป็น I อิ่มตัวก็คือเป็น I 100% ใช่ไหม x เป็น 1.0 อะไรเงี้ยหรือว่า 100% ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้า x เป็น 0.7 ก็กะว่าเดินทางมาถึง 70% ของระยะทางอะไรเงี้ย ถูกป่ะเพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าเอ้ยอุณหภูมิ 50 ไว้ค่า x 0.7 อันนี้ก็เหมือนกับเป็น2ค่าเหมือนกันนะ ถูกไหมเพราะว่าคุณจุดลงไปบน PV TV diagram ได้ เก็ตไหมเนี่ย โอเคนะ อ่ะทีนี้เราก็ไล่ความคิดอะไรพวกนี้ไปก่อนนะ อันนี้คือถือว่ารู้คุณสมบัติครบ2ค่าไปแล้วนะครับ ส่วนที่สภาวะที่2เขาบอกว่าอะไรมั่งอะ เขาบอกว่า อะไรนะ volume มัน double ใช่ไหม เขาบอกว่า volume มัน double ใช่ไหมก็แปลว่า เขาบอกว่า V2 อ่ะ มันเป็น2เท่าของ V1 ใช่ป่ะ ถูกไหมอันนี้คือโจทย์ให้มาใช่ไหม ถูกไหม แล้วมองเลยไปอีกเลยนะ ว่า ถ้าเกิดเรากำลังติดตามมวลก้อนเดิมอ่ะ ถ้าเรากำลังติดตามมวลก้อนเดิมอ่ะแปลว่ามวลมันคงที่ใช่ไหม อ้าว ทำไมทำนิ่งๆวะเนี่ย ดูบทที่1 ถึง 3ครบยัง ยังดูวิดีโอย้อนหลังของ ทุกครั้งที่ผ่านมาครบหมดยัง ยัง ก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวตอนก่อนจะให้คุณทำโจทย์เองอ่ะผมจะเปิดสถิติอะไรเมื่อเทอมที่แล้วให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อนนะ ถ้ามวลคงที่อ่ะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าผมเขียนอย่างนี้ได้ด้วยไหม คือผมเขียนในรูปปริมาตรจำเพาะได้ด้วยไหม ก็มันมวลก้อนเดียวกันอ่ะ ถูกไหม ปริมาตรจำเพาะคืออะไรนะครับ คือปริมาตรใช่ไหม หารด้วยมวลใช่ไหม ถูกไหมปริมาตรจำเพาะมันคือปริมาตรต่อหนึ่งหน่วยมวลใช่ไหมครับก็เอาปริมาตรตั้งหารด้วยมวลใช่ป่ะ ถูกไหม เสร็จแล้วถ้าเกิดมวลมันคงที่เนี่ย ผมเขียนบรรทัดนี้ให้อยู่ในรูปปริมาตรจำเพาะได้ไหม ได้ป่ะผมเอามวลหารตลอดมันก็จบแล้วใช่ไหม ถูกป่ะ ผมเขียนในรูปปริมาตรจำเพาะเพราะอะไร เปิดตารางแล้วมันเจอเลยไงคือในตาราง thermo มันเป็นค่าจำเพาะหมดเลยอะ นึกออกไหมครับ แล้วในโจทย์ข้อนี้โจทย์มันก็ไม่ได้บอกมวลเรามาใช่ป่ะ นึกออกไหมยังไงเราก็หาปริมาตรเต็มไม่ได้อยู่แล้วอะ ถูกไหมครับก็เขาไม่ได้บอกมวลเรามา โอเคไหมเราก็เลยละมวลออกไปเลยดีกว่า ทำไงดีก็เอามวลหารตลอดสมการนี้ก็เลยได้ ในรูปปริมาตรจำเพาะดีกว่าเนาะจะได้ เปิดตารางปุ๊บใช้ได้เลย ทีนี้ปัญหาเราก็คือ แล้ว V1 มันเท่ากับเท่าไหร่วะปริมาตรจำเพาะณสภาวะที่1นี่มันมีค่าเท่าไหร่วะ ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้เราไล่แล้วใช่ไหมว่าเรารู้คุณสมบัติครบ2ค่าแล้วใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยว V1 ก็จะหาได้ใช่ปะ ถูกไหมเพราะเราเปิดตารางได้ใช่ปะ ที่อุณหภูมิเท่านี้ I แล้วเป็น I อิ่มตัวค่า V มันเท่ากับเท่าไหร่เนี้ยมันหาได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าอ๋อ V1 เป็นเท่านี้เว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยว V2 ก็จะหาได้ โอเคไหมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่โจทย์บอกมาคืออะไรนะ constant temp ใช่ป่ะ เป็นอุณหภูมิคงที่ใช่ไหม ผมก็ลากอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ผมลากลูกศรอันนี้แสดงว่ามันเป็นกระบวนการนะ ไอ้เวลากระบวนการเดินเนี่ยโจทย์ให้ข้อมูลมาว่าอะไรนะ T คงที่ใช่ไหม ถูกไหมครับอันนี้โจทย์บอก แล้วก็ เราสมมุติว่ามันเป็น สมมุติว่าเราพิจารณามาในลักษณะที่เป็น ระบบปิดอ่ะเราก็เลย บอกว่ามวลมันคงที่ด้วยนะครับ โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะหลักการก็คือเราจะต้องดูว่าสภาวะที่สองเนี่ยเรารู้คุณสมบัติครบสองค่าหรือยังนะ ไม่งั้นเราก็รีเช็คอย่างอื่นไม่ได้เนาะ เรารู้ว่า T 2อ่ะมันจะต้องเท่ากับ T 1ใช่ไหม ถูกไหมอันนี้โจทย์บอกใช่ปะ ถูกไหมครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะ T 2เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมหรือว่า ไม่ใช่หรือว่าและ x 2เท่ากับเท่าไหร่ถ้าเป็น ใช่ป่ะอันนี้คือเอาสิ่งที่โจทย์ถามลงมาบนกระดาษให้หมดนะครับ โอเคไหม ทีนี้เราจะหาความดันที่สองหรือว่าค่าคุณภาพไอจังหวะที่สองได้ยังไง เราต้องรู้คุณสมบัติครบสองค่าก่อนใช่ไหมณจุดที่สองเราจะต้องรู้คุณสมบัติครบสองค่าใช่ป่ะ ถูกไหมเรารู้ครบไหม รู้อุณหภูมิใช่ไหมเขาบอกว่าคงที่ รู้ปริมาตรจำเพาะใช่ไหม ว่าเป็นสองเท่าของสภาวะที่หนึ่งใช่ไหม ครบสองค่ายัง ครบแล้วใช่ไหมแปลว่าเราควรจะหาความดันกับค่า x ได้ใช่ไหม โอเคไหม อ่ะถามนอกเรื่อง ตอนที่คุณทำแบบฝึกหัดไม่ว่าจะเป็นวิชาเลขวิชาวิทย์อะไรพวกนี้คุณนั่งทำแบบนี้ก่อนปะ ทำปะ ไล่ก่อนใช่ไหม ว่ารู้อะไรหาอะไรได้หนึ่งสองสามใช่ไหมจะเจออะไรก่อนอะไรอย่างนี้นะหลักการเดียวกันนะครับหลักการเดียวกันนะ โอเคไหม อ่ะผมก็เลยจะทำอย่างนี้เอาไว้ด้วยนะโจทย์ข้อแรกๆอาจจะ ทำอย่างนี้ทิ้งกันไว้ก่อนนะแต่ว่าข้อหลังๆก็ขี้เกียจละ อ่ะ ผมก็จะจดลำดับการคิดเอาไว้เนาะ อันแรกเราหาอะไรก่อนนะ เมื่อกี้เราเอาอะไรเป็นตัวเชื่อมระหว่างสภาวะที่1ไปสภาวะที่2เนี่ย ปริมาตรจำเพาะไหม อุณหภูมิมาถูกเหมือนกันนะเพราะโจทย์ให้มาแต่อีกตัวหนึ่งที่เราต้องคิดเองอ่ะ ตัวที่2ที่เราต้องคิดเองในการเชื่อมสภาวะที่1ไป2ก็คือปริมาตรใช่ไหม ถูกไหม1คือเราต้องหา v1 ให้ได้ก่อนเนาะ ถูกปะ แล้วถึงจะไปหา v2 จาก v2 ที่เป็น2เท่าของ v1 ใช่ปะ ถูกไหม เสร็จแล้ว ที่สภาวะที่2นะ พอรู้ t2 กับ v2 แล้วอ่ะ ก็จะหา p2 กับ x2 ได้ อย่างนี้เก็ตไหม อย่านิ่งนะ ใช้ห้องเรียนให้เป็นประโยชน์นะครับรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอ่ะช่วยแสดงออกหน่อยนะ ไม่งั้นเราก็เรียนออนไลน์เหมือนเดิมอ่ะ มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรในการเข้าห้องเรียนนะ โอเคนะครับไม่รู้เรื่องก็ยกมือนะครับผมพูดได้เรื่อยๆนะในห้องเรียนนะ โอเคนะค่าเทอมแพงนะใช้ให้คุ้มนะครับ โอเคนะครับ เราตีโจทย์แบบนี้แล้วนะคราวนี้จะเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ โอเคนะครับ